สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าพี่แก้วกำลังฟังผมอยู่หรือเปล่านะ ผมชินไง โอป้าชินที่พี่รู้จักนะ หรือว่าโอป้าชินที่พี่รู้จักนะฮะพี่แก้ว ผม ชอบพี่มากนะครับ และก็รักพี่มากๆเลยนะครับ ผมอยากจะไปเจอพี่มากๆ อยากไปเจอพี่มากๆ ผมอยากเจอตัวจริงๆของพี่ ตัวจริงพี่น่าจะสวยและน่ารักมากๆเลยครับ ผม ก็ มีเรียกว่าผมนั้นเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับที่โหยหาความรักนะครับจากผู้หญิง ซึ่งผมก็ อยากได้พี่แก้วนั้นมาเป็นเพื่อนใช่ครับ พี่แก้วครับได้โปรดเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ ผมอยากเป็นเพื่อนพี่แก้วนะครับ ก็ เพราะว่า ชีวิตนี้ผมไม่เคยมีเพื่อนเลย ตั้งแต่ประถมมัธยมผมไม่เคยมีเพื่อนเลย ไม่รู้ว่าผมเป็นคนเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งหรือมั้งหรือเพราะอะไรทำไมผมถึงไม่มีเพื่อน แต่ผมจะ พยายามถ้าผมได้เป็นเพื่อนพี่แก้วนะครับ ผมก็จะพยายามปรับตัว ให้เข้าหากับพี่ให้ได้ดีเลยทีเดียว นะครับผมไม่รู้ว่าเคมีของเราทั้งสองคนระหว่างผมกับพี่แก้วนั้นเคมี ของเราทั้งสองคนนั้นจะเข้าหาและดึงดูดเข้าหากันได้ด้วยหรือเปล่าเพราะเราก็ต่าง ทั้งผมเป็นผู้ชายส่วนพี่เขาเป็นผู้หญิง ก็คงน่าจะยากอยู่นะฮะแต่ผมจะพยายามครับ ทำตัวดีๆเพื่อให้พี่แก้วมองเห็นผมว่าผมก็เป็นคนดีได้ ผมจะไม่ ทำอะไรพี่ไม่ทำร้ายพี่แก้วของผมนะผมรัก พี่มากๆครับ ความรักนั้นเราไม่ควรทำร้ายใคร เพราะงั้นผมจะไม่ทำร้ายเธอเด็ดขาดครับเพราะผมรักพี่เขามากๆชีวิตผมไม่เคยมีเพื่อนเลย เป็นเพราะอะไรกันนะเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเข้าสังคมเก่งอยู่นะแต่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ ผมเป็นคนโดนแกล้งง่ายครับโดนแกล้งบ่อยก็เลยมักจะโดนดูถูกรังแกบ่อยตอนเป็นสมัยเรียนนะตอนนี้ก็เข้าสู่วัยทำงานแล้ว ผมก็อยากบอกว่า พี่แก้วนั้นเปรียบเสมือนดั่งผีเสื้อที่สง่างามและสวยงามมาก เพราะพี่แก้วนั้นมีทั้งความสำเร็จและมีใบหน้า อันสวยงามทั้งภายใน และภายนอกนั้นสวยงามมากส่วนผมน่ะเหรอ ก็เปรียบเสมือนกับนกที่ปีกหัก เพราะผมยังไม่มีความสำเร็จอะไรเลยแต่พี่แก้วนั้นมีความสำเร็จทุกอย่าง เราก็ต่างคน ต่างต้องหาดูกันต่อไป เพราะฉะนั้นผมอยากเป็นเพื่อนพี่แก้วนะฮะ ผมสัญญาว่าผมรักพี่แก้ว ไม่สัญญาหรอกแต่ผมจะรักพี่แก้วมากๆผมอยากจะเป็นเพื่อนพี่แก้วนะฮะ ผมนั้นไม่ใช่ผู้ชายคนหนึ่ง ที่โหยหาความรัก แต่ผมก็อยากเป็นเพื่อนพี่แก้วจริงๆ เพราะว่าพี่แก้วนั้นเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยน แถมหน้าตาสวยน่ารักมากๆ เธอพี่เขาหน้าตาคล้ายกับดารา ท่านหนึ่งที่ผมชื่นชอบมาก ผมก็ชอบเธอมาก นะฮะ ก็ มันเป็นเรื่องที่ดี ที่เรารักใครผมสามารถมอบความรักนี้ให้กับพี่แก้วได้ทั้งหมดเลย ผมก็ชอบพี่แก้วมาก ผมก็รักพี่แก้วมากๆชีวิตนี้ ผมแค่อยากได้พี่แก้วมาเป็นเพื่อน ผมไม่ได้หวังอะไรมากหรอกครับแค่พี่แก้วเป็นเพื่อนผมผมก็ดีใจแล้ว เพราะว่าอย่างน้อยผมก็มีเพื่อนคุยผมอยากได้เพื่อน มา อยู่กับผมไปตลอดจนถึงผมตายจนวันที่ผมตายผมก็ยังมีเพื่อนอยู่คอยเคียงข้าง เพื่อนที่อยู่คอยเคียงข้างผมผู้นั้นก็คือพี่แก้วครับ แต่ผมรู้ว่ามันอาจจะยาก แต่ผมก็จะพยายามทำตัวดีๆไม่ทำให้พี่แก้วกลัวมากเกินไป พี่แก้วอาจจะมองผมว่าอาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะผมเป็นคนจิตใจดีครับ แต่พี่เราก็รู้ว่าคนเราต่างก็ไม่ควรไว้ใจกันง่ายๆ แต่ผมไว้ใจพี่แก้วสุดหัวใจเลยนะครับ ชีวิตผมนั้น จะไม่เหลือใครอีกแล้วถ้าเผื่อผมไม่มีพี่แก้ว ขอพี่แก้วจงอยู่ต่อไปอยู่ให้ผมรักต่อไป เพราะนั้น ขอมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะครับพี่แก้ว สำหรับวันนี้ผมขอบอกตรงนี้ประกาศตรงนี้ชัดเจนเลยว่าผมนั้นรักพี่แก้วมากๆรักพี่แก้วสุดหัวใจ ไม่เคยมีใคร ทำให้ผมได้หลงรักได้ขนาดนี้นอกจากพี่แก้ว ผมรักพี่แก้วมากๆเลยนะครับพี่แก้วครับ ผมรักพี่มากๆเลยนะครับพี่แก้ว พี่แก้วครับ ผมชอบพี่มากๆเลยนะครับ ไปก่อนนะครับพี่แก้วหวังว่าสักวันหนึ่ง เราคงได้เจอกัน แต่ตอนนี้ ผมยังไม่ไปหรอก แต่ผมจะบอกพี่แก้วว่า ถ้าเราเจอกันแล้วก็ได้โปรดอย่ากลัวผมเลยนะครับ ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีพิษมีภัยอะไร สักวันหนึ่งเราคงได้เจอกันนะครับ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า เราจะมีเคมีจ้องเข้าดึงดูดกันหากันหรือเปล่า เพราะงั้น โปรดติดตาม ตอนต่อ ไป นะครับ พี่แก้ว ผมรัก พี่แก้ว มากๆนะครับพี่แก้ว